กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมเจอกับผมนะฮะช่อง เอ็ม ทู Game นะฮะสวัสดีด้วยทุกท่านนะฮะมีเกมใหม่มาแนะนำนะฮะยังไงก็ ก่อนอื่นใดก็กดไลค์กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้หาเกมใหม่ๆมาด้วยนะฮะตอนนี้เซิร์ฟหนึ่งนะฮะ Elf fantasy นะฮะก็เปิดแล้วนะฮะ ที่มันเขียนว่าทดลองใช้ก่อนเปิดจริงใน store ไทยไม่ต้องตกใจนะฮะ มันเป็นเปิดจริงแล้วท่านนะฮะเล่นไปได้เลยท่านอ่ะเข้าสู่ระบบเติมเกมนะฮะเอ้ยเข้าเกมนะฮะเติมเกมนะฮะ เอาละผมเลือกตัวอะไรนะฮะนินจานะฮะ หมอผีนะฮะ hunter นะฮะผมเอานินจาด้วยกัน ชื่อตัวละครก็ นี่ถ้าเป็นภาษาไทยผมก็จะปานชื่อแบบนี้ตลอดเนาะ เอ็มจ้า เนี่ยไป ก็โหลด <coughs> มันเปิดจริงแล้วนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะ เพราะว่าเกมมันหนีลิขสิทธิ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยทดลองใช้ก่อนเปิดจริงเหมือน ดี ซี เหมือนเซนเซย่าเหมือนโปเกมอนเหมือนหลายเกมนะ ไม่ต้องตกใจแต่ว่าใครจะเติมเกมมันก็อย่าไปเติมเยอะนะเพราะว่าบางคนตกใจเกมปิดหนีไม่ใช่นะเขาปิดเขาออกจาก store ไทยแล้วไปเปลี่ยนชื่อนะแล้วก็เข้ามาใหม่อะไรประมาณนั้นแหละนะ ก็ขี้เกียจอธิบายเยอะครับใครที่ดูช่องผมบ่อยๆก็จะรู้แล้วว่าเกมหนีลิขสิทธิ์เล่นได้ทุกเกมนะฮะ ว้าวภาพสวยด้วยนะฮะ เอ้ย คิดผิดแล้วที่เอาดาบมา ระยะสั้นมากนะฮะนี่ครับวิ่ง quest ไปนะฮะวิภาพสวยมากนะฮะภาษาไทยด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าแปลยังไงนะครับว้าวนี่คือคฤหาสน์ซาร่าในตำนานสวยมากๆเอ็มจ้าก็บอกว่าก็เหนือความคาดหมายนั่นแหละเดิมทีคฤหาสน์ซาร่าก็โอ้โหไม่ขี้เกียจอ่านว่ะ ไป อยู่ๆมันก็ยังโหลดอยู่นะ ไม่มี quest เหรอนี่ไง คุยก็เล่นภาษาไทยเล่นง่ายครับไม่มีอะไรยากนะฮะ ไปคฤหาสน์ซาร่านะฮะกำจัด monster นะฮะ นี่อัตโนมัติตรงนี้นะหรือจะเล่นมือก็แล้วแต่นะฮะ นี่นะ เฮ้ยภาพสวยน่าเล่นมากครับเปิดวันนี้วันแรกนะครับผมอ่าน่าสนใจมากนะฮะ ก็มีโอกาสได้ทำคลิปพอดีนะภาพสวยงามมากๆเลยนะฮะ ก็มีคนมาบอกอยู่นะว่าเกมเปิดใหม่เนาะผมก็กำลัง stream อยู่นะฮะอัดคลิปยังไม่ได้นะก็มาอัดคลิปตอนที่หลังเลิก stream แล้วกันนะผม ก็ช่องผมก็แนะนำแต่เกมใหม่ๆนะฮะหรือไม่ก็เกมน่าเล่นนะก็ยังไงใครสนใจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งหมดด้วยแล้วกด subscribe ไว้นะฮะจะไม่พลาดเกมใหม่ๆแน่นอนนะฮะก็จะเอาตัวอย่างเกมนะฮะน่าเล่นไหม อ่าคนที่ดูภาพสวยมากนะฮะดูดิ background คนที่มือถือจะเต็มหรือยังไงก็ดูผมเล่นก่อนก็ได้นะฮะบอกอุ้ยชอบจริงๆพี่ชอบจริงๆค่อยโหลดมาเนาะ ประมาณนี้เลยครับท่าน อ่านะฮะ เฮ้ยภาพสวยมากนะผม เดี๋ยวดูดิว่าโอ้ยหมุนมุมกล้องได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ สวยงามมากน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมนะ ใครที่ชอบ MMORPG เนี่ย เบื่อแนวเก่าๆนี่เลยครับเหมาะที่สุดนะแต่ผมแนะนำให้เอาเวทมนต์ดีกว่าหรือไม่ก็ธนูดีกว่านะ อันนี้มันเร็วก็จริงแต่มัน เนาะดู skill มันระยะสั้นไปหน่อยเล่นยากไปหน่อยนะ ต้องเล่นในมือถือ อ่าใครจะเล่นตัวละครนี้ต้องเล่นในมือถือนะ จะไวมากนะ ไม่ต้องตั้งปุ่มนะเล่นในโปรแกรมจำลองมันตั้งมาให้เองเลยนะฮะ ถือว่าเป็นเกมที่ทันสมัยแล้วไวนะฮะ อันนี้ก็แผนที่นะฮะดูเอาไปตรงไหนบ้างนะฮะ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ต่างๆนะก็โอ้โหภาษาไทยแจ่มมาก คิดถึงดราก้อนเน็ตเลยนะฮะ แผนที่โลกก็มีนะครับผมนี่ โคตรเยอะนะฮะ ไปเดินเอาเองแล้วกันผมก็มีหน้าที่แนะนำ gameplay นะฮะ ไอ ผมไม่รู้ว่าไอข้างล่างมันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนเนาะ ผมจะปิดไอข้อความข้างล่างได้ยังไงเนี่ยน่ารำคาญมากนะ เดี๋ยวตั้งค่ายังไงวะ อ่า ไปที่ถ้ำลับแลนะฮะเขา <laughs> นี่ฮะถ้ำลับแลนะฮะมีเป็น dungeon โอ้โหบอสสวย เออมันต้องอย่างนี้เว้ยนะฮะ นี่ skill เราใช้แค่ skill เดียวอยู่เลยนะฮะ แจมแจมแจมเกมนี้แจมนะฮะ เล่นได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าคือช่องผมจะมีแต่สาวก turn-based นะฮะ ใจจริงอะถ้ามีสวยๆภาพอย่างเงี้ยผมก็เล่นได้ยาวๆถ้ามีคนเล่นด้วยนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ อาร์ พี จี มันเล่นยาวเกินนะ ช่องเราก็เป็นช่อง turn-based อย่างเดียวนะ จะว่าผมเป็นราชา turn-based ก็ได้นะครับ ถ้าผมมีตังค์ผมก็ <laughs> ถ้าผมมีตังค์ผมก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะฮะ ผมเติมสู้หมดนะอันนี้ผมเล่นแบบสายฟรีนะเติมแค่แพ็คนิดเดียวก็พอนะสามสิบเก้าบาท ไอตัวหนังสือข้างล่างมันน่ารำคาญมากนะปิดยังไงวะ นี่ฮะ เอา เอายังไงออกไปดี ปิดไม่ได้ท่าน เอาเดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนนะฮะ มีอะไรบ้าง เอ่อ มีหอยด้วยนะเอาไว้ซื้อของแล้วมีเพชรอย่าบอกนะเป็นเปิดเพชรจริงได้นะผมเนาะ เดี๋ยวผมหาตั้งค่าก่อนนะท่านอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงต้องปิดออกตั้งค่าขวามือโอ้โหตายแล้ว อันนี้ปรับคุณภาพสูงไปเลยเนาะแล้วก็ สาม ดี อยู่แล้วนะฮะ อัตรา frame rate สูงไปนะฮะ ตั้งค่าเสียงก็ปิดเสียงดนตรีไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ โอเค นี่ แล้วผมก็จะเปิดเสียงของผมนะฮะ ตามนี้ อ่ะดูอัพเฟกเสียงกันนะ ไป โอเค เกมนี้ก็ เอ่อ มีสามอาชีพให้เลือกเนาะทำภารกิจในเรื่อง dungeon ท้าทายสะสมชุดขัด สัตว์ขี่นะฮะเข้าร่วมกิลด์ท้าทายบอสนะต่างๆเนาะ มีโค้ดให้ด้วยนะฮะสามโค้ดนะฮะเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description แล้วกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ให้ด้วยเดี๋ยวเราลองใส่โค้ดกันดูนะว่าได้อะไรนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะหาที่ใส่โค้ดก่อนตรงไหนเอ่ยนะฮะ ตรงนี้ไม่มีนะฮะเรื่องใส่โค้ดนะฮะ นี่ครับ ไม่มีเติมครั้งแรกได้รับเสือโอ้ยเท่ดีว่ะตัวนี้ เออเฮ้ยเจ๋งว่ะ ที่ใส่โค้ดนะฮะ เอลูกค้าเปลี่ยนตัวบริการ บริการลูกค้า เอที่ใส่โค้ดตรงไหนเอ่ยนะฮะ บริการลูกค้าไม่มี เอ <laughs> ใส่ตรงไหนอย่าบอกนะต้องไปใส่ตรงเว็บไซต์มันนะฮะ เติมเงินเติมเพชร เติมเงินสะสมเติมเงินดีกราสะสมอ่าไม่เห็นนะฮะไม่เป็นไร ถ้าใครรู้ก็ไปใส่กันเองแล้วกันผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ด้วยนะมีอยู่สามโค้ดนะฮะ อืม ตรงนี้ไม่มีที่ใส่โค้ดหรือว่าใส่โค้ดที่เว็บไซต์นะฮะท่าน อันนี้ก็เป็นเพื่อนผู้ติดต่อล่าสุดนะฮะจดหมาย เออไม่มีจริงๆที่ใส่โค้ดนะฮะ อาจจะซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็นก็ได้เนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวลิงก์อ่าโค้ดลิงก์อ่าไม่ใช่ลิงก์ดิเดี๋ยวจะวางไว้ข้างล่างนะ ประมาณนั้นอ่ะ เสียเวลานะฮะ นี่ skill ที่สองก็เปิดแล้วนะฮะ ไปทำภารกิจต่อนะฮะ น่าจะมีสักสี่ห้าอาชีพเนาะนี่มีอาชีพที่เดียวเอง อ๋อ เป้าหมาย ฟาร์มเป้าหมายบอทได้ด้วยนี่หว่าเนี่ย แต่เพื่อเปิด interface นะฮะ นี่ไง สัตว์เลี้ยงเรามาแล้วนะฮะ <laughs> น่ารักเชียวนะฮะ โอเคนะฮะ ไปดิ ตามผมมา ตามพี่มาไอ้น้อง หรือว่ายังไม่เปิดระบบยังใส่ไม่ได้นะโค้ด เนี่ยมันไม่มีอะไรโผล่เลย น่าจะต้องเล่นเป็นสักระยะหนึ่งถึงจะใส่โค้ดได้ผมว่านะเนี่ย นะ ดูทรงแล้ว นี่ skill เปิดแล้วนะฮะ โอเค gameplay ก็แบบประมาณนี้เลยท่านนะฮะ สวยงามจับใจมาก น่าเล่นมากๆนะฮะ ดูดิ น่ารัก ลื่นปื๊ดๆเลยนะ ลื่นมากๆนะ โคตรๆลื่นเลย นี่เติมครั้งแรกอยู่ตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างจะลื่นมากๆนะฮะ น่าสนใจมากๆด้วย ภาพสวยงามมาก ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปเล่นสานต่อกันเองแล้วกัน แต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างจะใครที่เป็นสาวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ห้ามพลาดเลยนะฮะ เด็ดขาดนะฮะ ภาพสวยน่ารักน่าเล่นหมุนรอบองศา หมุนรอบทิศทางได้เลยครับผมเนี่ยครับผม จะดูบรรยากาศวิวนะฮะ สวยงามมากนะฮะ แจ่มๆนะฮะ บอกเลยเกมนี้สำหรับผมต้องลองนะฮะ ให้เลยครับ เก้าจุดเจ็ด เลยนะครับผม ภาษาไทยนะฮะ ระบบค่อนข้างจะเล่นง่ายไม่แหลกนะฮะ ตัวละครเนี่ยฮะ สวยน่ารักด้วยนะฮะ เอ้ย ลุก เฮ้ย ดูสัตว์เลี้ยงถือค้อนคนเท่นะฮะ หลบได้ไหมฮะ skill dash เฮ้ย มันเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยเหรอ อ๋อ เหมือนเปลี่ยนถาด skill หรือเปล่าเนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นี่ใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรื่องโค้ดเนี่ยไปหาเอาเองกัน ผมว่าเดี๋ยวมันคงจะเปิดนั่นแหละท่านนะ เดี๋ยวเปิดระบบก่อนคงจะมานั่นแหละ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะ ใครรับชมคลิปก็ขอเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขนะ ใครกดไลค์กด subscribe ก็ขอให้มีความสุขเจริญเนาะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกท่านเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวดิ มีอัญเชิญด้วยท่าน นี่ มีอัญเชิญด้วย เออ อ๋อ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงคล้ายๆเกมนั้นเลยนี่หว่านะฮะ โอเคนะยังไงเจอกันใหม่นะทุกท่านเลย สวัสดีครับผม